ไหนวะ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยโคตรแรงเลยว่ะเพื่อน วิ เรียบร้อยอีกศพสวย ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ นะครับ เพื่อนๆก็ Season ห้าครับ Season ห้า Reload เนาะมีปืนใหม่เข้ามาถึง สอง กระบอกนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อาวุธระยะประชิดเข้ามาอีก หนึ่ง ชิ้นนะครับเพื่อนๆ ปืนใหม่ สอง กระบอกเนี่ยจะมีปืนพกกับ SMG เนาะแต่ว่าคลิปในวันนี้เนี่ยจะมาในส่วนของ SMG ก่อนนะครับเพื่อนๆ จะมีชื่อว่าอ่า Lachmann Shroud นั่นเองนะครับเป็น MP5 ที่แบบว่ามีเก็บเสียงเข้ามาในตัวอยู่แล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ปืนกระบอกนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ยิงแบบ Full Auto นะครับเพื่อนๆ มันจะยิงแบบ Burst Mode นั่นเองเนาะแต่ damage ที่ได้เนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวไปดูหน้าของแต่งกันว่าคิดจะแต่งกันยังไงเนาะไป้าย อยากเติม ซี พี ไปซื้อ bundle สวยๆ ทำยังไงดี แนะนำร้านนี้เลยครับ เติม .in.th เพียงเข้ามาที่เว็บไซต์เติม .in .th และเลือกมาที่เกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ พอมาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆ เปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ Battle dot net เลือกไปที่เกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ และเลื่อนลงมาข้างล่างหาคำว่าเติม ซี พี นะครับ และเลือกแพ็ค ซี พี ที่เพื่อนๆต้องการจะซื้อได้เลยนะครับ และกดซื้อทันที พอมาถึงหน้าข้อมูลการชำระเงินให้เลือกไปที่ Razer Gold และกดดำเนินการต่อ พอเพื่อนๆกดดำเนินการต่อจนมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับผมมาใส่ที่ช่องนี้ของเว็บไซต์ได้เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่เติมเกม Warzone สองจุดศูนย์ นะครับผมอย่าลืมมาใช้คูปอง ChakkyB นะครับเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมนั่นเองเนาะ และก็กดชำระเงินได้เลยครับผม เพียงเท่านี้เนี่ย ซี พี ของเราก็เข้าทันทีเลยนะครับ สะดวกปลอดภัยไม่ต้องใช้รหัสผ่านในการเติมเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น Warzone ผ่าน Steam ทางร้านก็ยังมี Steam Wallet ให้เพื่อนๆเลือกเติมด้วยนะ และทางร้านยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกเยอะแยะเลยนะครับ เติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยนึกถึงเติม .in .th ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โอเคก็มาอยู่กันที่หน้าแต่งปืนแล้วนะครับ เพื่อนๆมาดูที่ของแต่งกันครับคิดจะแต่งไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมาดูที่ชิ้นแรกกัน คิดเปลี่ยนบาเรลเป็นตัวที่ สอง อันนี้นะครับ เป็นตัวหน้าสั้นเนาะจะบวก Aim Down Sight Speed นะครับ Hip Recoil Control แล้วก็ Movement Speed ด้วยนั่นเองเนาะเพิ่มความคล่องให้กับปืนนะครับ ตัวนี้เนาะ จูนไว้ประมาณนี้ครับ ชิ้นต่อไปคิดใส่เป็นเลเซอร์ตัวที่สี่อันนี้เนาะจะเพิ่มความคล่องให้กับปืนไปอีกนั่นเองเนาะจะบวก Aim Down Sight Speed นะครับ Aiming Stability นะครับ Sprint to Fire Speed ด้วยนั่นเองเนาะ จูนไว้ประมาณนี้ครับ ชิ้นต่อไปคิดใส่สต็อกอันใหม่ให้มันเนาะตัวที่สามอันนี้เนาะมันไม่ใช่อันใหม่หรอกเพื่อนๆมันได้ buff มาใหม่นั่นเองเนาะ เอฟ ที Mobile Stock นะครับตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม Sprint Speed นะครับ Aim Walking Speed แล้วก็เวลานั่งเนี่ยจะ movement เร็วขึ้นนะครับแล้วก็บวก Aim Down Sight Speed ด้วยนั่นเองเนาะมันได้ buff มาใหม่เนาะสต็อกอันนี้นะครับมันเพิ่มความคล่องให้กับปืนเนี่ยเยอะเลยนะครับคิดมาแทนใส่ไอตัวที่สองอันนี้เนาะปกติตัวที่สองนี้ก็ดีแหละแต่ว่าพอเรามาใส่ตัวนี้แล้วเนี่ยก็เล่นคล่องกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแต่ว่า พวก Recoil Control Aiming อะไรอย่างเงี้ยมันจะลดลงนะเพื่อนๆแต่ว่าคิดว่าปืนนี้มันนิ่งอยู่แล้วเนาะก็ใส่ตัวนี้ได้นะครับซิ่งๆเลยเนาะอันนี้นะครับ จะจูนไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน rear grip ครับใส่เป็นตัวแรกอันนี้นะครับเพิ่ม Recoil Control นั่นเองเนาะใส่สต็อกแล้ว Recoil Control มันหายเยอะเนาะเพื่อนๆกับบาเรลนะครับก็เลยมาทดแทนด้วย rear grip อันนี้นะครับบวก Recoil Control นั่นเองเนาะ จูนไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ของแต่งชิ้นสุดท้ายนะครับใส่ magazine นั่นเองใส่เป็นแม็กสี่สิบนัดเนาะก็ยังมีความคล่องตัวอยู่นั่นเองนะไม่ได้ใส่ห้าสิบนะครับเพื่อนๆคิดใส่แค่สี่สิบเนาะเน้นความคล่องตัวนั่นเองนะครับ โอเคก็มากันที่ข้อดีของเจ้าปืน Lachmann Shroud ในกระบอกนี้กันนะครับเพื่อนๆก็ <laughs> คือเหมือน pro player เลยเนาะ Lachmann Shroud นะครับก็ข้อดีข้อแรกเนี่ยมันเป็นปืน เอส เอ็ม จี Burst Mode ที่อ่า damage ค่อนข้างแรงเลยเนาะเพื่อนๆอ่าศัตรูอยู่ระยะใกล้ๆเนี่ยยิงประมาณสามชุดแตกเลยเนาะศัตรูนะครับแล้วก็ถ้าระยะกลางเนี่ยประมาณ สี่ห้า ชุดนะครับศัตรูล้มเลยเนาะสำหรับปืนนี้นะครับแรงมากเนาะปืนนี้นะครับแล้วก็ ที ที เค ของมันเนี่ยมันยังดีกว่าพวกอ่า เอส เอ็ม จี ที่เป็น meta ในช่วงนี้ด้วยเนาะ ที ที เค ดีกว่าระยะระยะประมาณหนึ่งเลยนะเพื่อนๆแต่ว่าความที่มันเป็น Burst Mode เนี่ยมันอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อนึงเนี่ยก็มันเป็นปืนที่ Burst Mode ที่แบบยิงนิ่งมากๆเลยเนาะเพื่อนๆแทบไม่มี recoil เลยเนาะ recoil น้อยมากนะครับคุมปืนง่ายมากเนาะสำหรับปืนนี้นะครับ แล้วก็มากันที่ข้อเสียก็อย่างที่รู้กันมันเป็น Burst Mode เนาะมันอาจจะยิงแบบไม่สะใจนะเพื่อนๆมันยิงทีละสามนัดสามนัดอย่างนี้นะครับแล้วก็เวลายิงเนี่ยคิดแนะนำอยากให้เวลายิงเนี่ยให้ศัตรูเวลายิงศัตรูเนี่ยพยายามยิงให้เข้าทุกนัดเนาะภายในสามนัดนะครับผมถ้ายิงแค่เข้านัดแรกเนี่ยแล้วนัดที่สองนัดที่สามไม่เข้าเนี่ยอาจจะต้องยิงเยอะหน่อยนะเพื่อนๆก็ลองไปแต่งเล่นกันดูนะเพื่อนๆแล้วก็เซตแต่งที่คิดแต่งในวันนี้เนี่ยมันจะเน้นความคล่องตัวเป็นหลักเลยนะเพื่อนๆมาดูที่กราฟเนี่ยเห็นไหมมันจะเน้นความแบบความพลิ้วความคล่องเป็นหลักเลยนะครับเพื่อนๆก็แวะมาดูกันที่บาเรลนิดนึงนะครับหลายๆคนก็ชอบบาเรลอันแรกอันนี้เนาะบาเรลอันแรกอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนๆแล้วแต่คนชอบนะครับบาเรลอันแรกเนี่ยมันจะเน้นความแบบระยะ damage นะเพื่อนๆยิงแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ดีดีทั้งสองอันนะเพื่อนๆแล้วก็ลองไปแต่งเล่นกันดูนะส่วนตัวคิดชอบอันที่สองนะครับมันพิ้วกว่านั่นเองเนาะเน้นความพิ้วนะครับอันนี้เนาะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นั่นแหละเพื่อนๆก็ เกมที่คิดจะเล่นในวันนี้ก็เป็น map ใหญ่มาซาร่าหนึ่งเกมนะครับแล้วก็เป็น map เล็กอาชิกะไอแลนด์หนึ่งเกมนะครับเป็น Resurgence เนาะก็เดี๋ยวไปดูกันว่า Lachmann Shroud ที่คิดแต่งในวันนี้เนี่ยจะยิงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมในเกมได้เลยไป let's go มา คิดมาลงบ้านนี้นะเพื่อนๆสตองโฮเงินนะครับ จะได้เล่นกันนานๆเนาะ อาร์ พี เค จัดมา หน้ากากทองโอเค ซื้อโหลดกันครับเพื่อนๆไปแล้วจ้า
Loadout drop headed your way.
วิผลปะเนี่ย อย่าบอกนะ เรียบร้อย <laughs> ติดหลังคาไงเพื่อนๆ <laughs> ต้องมาเสียเวลาปีนขึ้นมาอีก ชีวิต
Black site secure.
โอเค มาปืนพร้อมเล่น มาเขาให้ แต่มีเสียงอีกกล่องหนึ่งนะเพื่อนๆเดี๋ยวขอแวะก่อน
Enemy dropping into the A O.
อุ้ย redeploy ไงดีนะที่แวะก่อน
Bounty targets are up. Take them down.
หยุด นี่คือหน่วยสวัสด อยู่ไหนวะ ไปไหนวะ มันควรจะอยู่แถวนี้สิ หรือว่ามันอยู่ข้างล่างวะเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ได้ยินเสียงเท้า นี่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 น่าอยู่ข้างล่างเพื่อนๆ ไหนวะ เรียบร้อย
All targets are K I A.
ปืนใหม่ไงเพื่อนๆ
Solid work.
ไปเบลตี้ต่อ มาเขาให้
Objective is to eliminate all bounty targets.
Hostile recon deployed.
มันเล่นโดนวะเนี่ยโดนมัน ไป เขาทำ ขนาดมันขาแข็งว่ะ อุ้ยซองไฟ <laughs> เจอวัยรุ่นซองไฟไงเพื่อนๆแต่เรามี redeploy ไงแล้วโหลดเอาตกใกล้ๆว่ะ โอเค วงบีบ จะไปรูทศพเดิมได้ไหมวะเอาของเอาอะไรเงี้ย
Inbound. Safe zone relocated.
โอเคไป เข้าวงดีกว่า วงบีบแล้ว อุ๊ยใครยิงมาอุ๊ย อุ๊ยใจเย็นครับพี่จะตายโอ้โหแม่นเกิน เกือบตาย แล้วใครโดดลงวะนะ แอบตายไปเลยละกัน
Copy that. Longbow three one is on station. Strike inbound.
แผ่นจะหมดเอา ปะ เดี๋ยวเราไปหา มีคนยิงมา <laughs> Let's go อุ้ย headshot เลย นี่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 มันยังอยู่เพื่อน เรียบร้อย ยืนช้อปปิ้งอยู่เหรอเพื่อนโทษทีนะ ขอปืนเดิมเราคืนก่อน โอเค ขอ perk ด้วย มีคนยิงกัน
Enemy soldier incoming.
มีคนโดดลง อะไรวะเนี่ย ทำไมคนมันเยอะ เยอะไปหมดเลยวะข้างบนก็ยิงมาแล้วน่ะเมื่อกี้ อุ้ย ใจเย็นครับพี่ ไม่ทันตั้งตัวเลย เหมือนมีคนอีกนะ ขวามือเมื่อกี้เราได้ยิน ปล่อยมันยิงกันไปก่อน <laughs> เราแวะกลับมาช้อปปิ้งว่ะเพื่อนๆ ไปแล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่นี่มันที่อะไรกันวะเนี่ย <laughs> คนโคตรเยอะเลย ขอยืนดูจากห่างๆแป๊บหนึ่งเด้อ
Requesting recon flyover.
เห็นตัวเดียวนะใน ยู เอ วี นะ ตัวอื่นไม่รู้จะมีไหมนะเพื่อนๆ ไม่รู้โกดหรือเปล่านะครับ นี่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  มันอยู่หน้าปั๊มเมื่อกี้ มันวิ่งออกไปหลังปั๊มแล้วเพื่อนๆเห็นปะ นี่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 
Be advised, U A V is
ไปไหนเพื่อน
E A O.
มาคุยกันก่อนไหนวะ เสียงเดินมันน่าจะอยู่ข้างนอกเพื่อนๆ มันปีนมันปีน เรียบร้อย <laughs> ปีนบันไดอย่างนี้ก็แตกสิครับ อยู่เลย
Recon flyover. Copy. U A V is on station. Recon online.
ซื้ออีกอันหนึ่งโอเค โอ้ พี เอ เอามาด้วย เก็บไว้ อุ้ยแล้วมีแล้วมีคนไงในปั๊มไงอุ้ยมีได้ไงวะ มันมาตอนไหนวะเพื่อนๆแล้วมันก็ไม่ออกมายิงด้วยนะมันนั่งติ๋มอยู่นะเพื่อนๆ
Be advised, U A V is
<laughs> พี่มองมันไม่เห็นว่ะขอแวะเข้าไปดูดิ เซมเทคมา <laughs> แล้วเป็นไอตัวเดิมไง ไอตัวใส่หน้ากากใส่เขาอะ พี เอ ลงเลย หลบดีๆนะเพื่อน
Made it to the top ten.
หลบไม่ดีแตกนะ เรียบร้อยแสดงว่าหลบดี <laughs> โอเค ออกมาได้แล้วเพื่อน วงจะบีบแล้วนะ เอ้า วงบีบแล้วนะเพื่อนไม่ออกเหรอ เอ้าหายไปไหนวะ หรือว่ามัน มันเดินอ้อมไปแล้วเหรอ คิดไม่เห็นวะ ไปแล้วเหรอไม่ทันเห็นวะเพื่อนๆเฮ้ยนี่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 มันอยู่หน้าเรานี่ <laughs> นี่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 ตัวนี้เลย <laughs> มันเข้าวงมาตอนไหนวะสงสัยมันอ้อมมานะครับ
Gas is closing in.
อุ้ย ไม่รู้มันเจอเจ้าที่ไงเพื่อนๆยิงกันไง เรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ยเงียบแล้ว แล้วใครเขาระเบิดรถเราวะ เรียบร้อย ระยะประชิดอย่างแรงเลยเพื่อนๆปืนนี้นะครับ รถดำปีเลยใครมองมา ใจเย็นครับพี่ค่อยๆเล่นกัน นี่นี่อยู่ใกล้ๆนี่เองเพื่อนๆ นี่เนี่ยมันอยู่ไอ้บ้านเหลี่ยมๆเนี่ยเพื่อนๆบ้านเล็กๆนะ ไม่ออกเหรอเพื่อน เราจะเฝ้ารอจนกว่านายจะออกเราเล่นช้าได้เรามีหน้ากาก <laughs> นี่นี่นี่ เรียบร้อย
Top five. Let's get it done.
มายิงเปิดเราก่อนเองนะเพื่อน
Gas inbound.
<laughs> ปาช็อปดีกว่าวะ ซื้อโย นี่แล้วก็หน้ากากมาด้วยมีหน้ากาก
Friendly buy station is ready.
มอท่ามาแทนแล้วกันตังค์หมด <laughs> มีคนยิงมาแต่ยิงไม่โดนไง นี่นี่นี่ ลงเลยแล้วกัน
U A V exiting the A O.
ยิงไม่แตกยิงไม่ตาย <laughs> ไกลเกินเพื่อนๆมองไม่ค่อยจะเห็น เอา สแต็กสโมกไว้เพื่อนๆ
Gas is moving in. New safe zone located.
เจนครับพี่เจนครับพี่ เออ ดาวพอดี <laughs> เอาไปกินอีกลูก เหมือนมันจะใช้ปืนเดียวกับเรานะเพื่อนๆ Lachmann Shroud นะครับ เดี๋ยวขอปั๊มเกาะก่อน เหลือหนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆ แต่ทำไมอีกตัวหนึ่งไม่ไม่ออกมายิงเราวะ ตอนที่จังหวะเราไฟกันอะมันไม่ออกมาเติร์ดวะ เอาระเบิดก่อน อาจจะเป็นเอโร่ก็ได้เพื่อนๆ นอนติ๋มอยู่อะไรอย่างงี้ นอนติ๋มนั่งติ๋มอยู่ <laughs> เจอเอโร่อีกแล้วเหรอ คิดหาไม่เจอว่ะอยู่ไหนวะ พยายามหาแล้วนะ อยู่ไหนวะ ตามพุ่มไม้พุ่มต้นไม้หรือเปล่า หรือว่าเป็นแฮกเกอร์อีกแล้ววะ อย่าบอกนะ <laughs> อย่าบอกนะเจอแฮกอีกแล้วอะ ชิบหายแล้วนะเพื่อนๆ อืม แล้วก็เจอแฮกแกเพื่อนๆ ได้ที่สองนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ เก็บไปทั้งหมดเจ็ดตัวเนาะ เจอแฮกอีกแล้วเพื่อนๆ map ใหญ่ได้เจอแฮกบ่อยนะครับช่วงนี้นะครับ โอเค มาอยู่กันใน map อาชิกะไอแลนด์นะครับเพื่อนๆ มีคนโดดลงด้วยนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียง กระทอง เสียงเท้าเสียงเท้าเพื่อนๆ เรียบร้อย ไม่มี perk ด้วยเหรอ ขอแล้วกันเพื่อน มีคนอยู่ไหมฮัลโหล มีร่องรอยการ loot ว่ะ
U A V overhead.
แสดงว่ามีอาจจะมีคน
Hostile U A V in the area.
โอเคไม่เอา เฮ้ย อ้าวซ้ำไม่ตาย <laughs> โอเค กล่องกระสุนเอามาด้วย shop อยู่ไกลเหลือเกินเพื่อนๆ อยากไปซื้อโหลดว่ะ เดี๋ยวนี้มันไม่มี shop เกิดใกล้ๆฝั่งที่คิดลงแล้วเหรอ วิ วิใครยิงมาวะเมื่อกี้ <laughs> กำลังยืนเมออยู่ ใครแอบยิงมาวะ ปาระเบิดมาด้วย นี่นี่นี่เจอแล้ว นี่ไง มีแค่ปืนพกละห้าว นี่แล้วใครยิงมาวะ ร้อย อืม ใบสารยังแรงอยู่เพื่อนๆ อุ้ยเย็นครับพี่อุ้ยอุ้ยก่อแตกเลย <laughs> เกือบอุ้ยระเบิด เกือบ อุ้ยมีอีกลูกไงกับดัก
Friendly on the way.
มันหนีออกไป แล้ว <laughs> ไอ้นั่นบอกไปดีกว่ากับดักเยอะเกินกูไม่อยู่
Deployable buy station is ready.
<laughs> อุ้ย มันโดน อาร์ พี จี ไงแต่เรา ยิงลาดมันไงเมื่อกี้ <laughs> เราได้คิวเฉย อาร์ พี จี ยิงมาจากไหนวะที่ไม่ทันดูอะเมื่อกี้ อุ้ย
Kill confirmed.
<laughs> พูดถึงก็มา เก็บโหลด อุ้ยวาเลเรียวะไอวาเลเรียตัวนั้นปะเนี่ ย
The enemy's network. Locate their uplink stations and download their intel before they lock us out.
ก่อแตก
Is active.
ไม่รู้มันเจอเจ้าที่ไง <laughs> เดี๋ยวขอไปเก็บโหลดก่อน
Enemies deployed a counter U A V.
อุ้ย อาร์ พี จี <laughs> ไอตัวเดิมปะน่ะ อาร์ พี จี ตัวเดิม
Hostile mortar strike incoming.
ไปแล้วจ้า ยูกู ไปกิน ไปแล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่ ไก่ปู เปิดอยู่ โอเคซื้ออีกอันหนึ่ง
U A V online.
นี่อยู่ใกล้ๆเลยเพื่อนๆไม่ให้เปิดอยู่สวนเลยนะ
In the area.
เดี๋ยวลงไปหากันมันเพื่อนๆเรียบร้อย เกือบหมดแม็กเมื่อกี้ <laughs> ยิงไม่โดนนะครับ
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
อุ้ย ไอ้นี่มาตกใส่หน้าเราได้ไงวะ <laughs> ดีนะไม่ตาย <laughs> ตกใจหมด อุ้ยแล้วเสียงเท้า ว้า คนเยอะคนเยอะเลยแถวนี้เพื่อนๆเยอะเลยเยอะเลย สวย ว้าคนเยอะเยอะไปหมด ดีนะลาดมาได้ตัวหนึ่ง มีคนตามเรามาเพื่อนๆ เรียบร้อยอุ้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 ย เยอะเยอะเยอะ
U A V in the area.
เยอะมากคนเยอะมากแถวนี้
Dropping into the area. Watch the skies. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
มันยิงกันแล้วยิงกันแล้ว อยากได้ของอ่ะ ไปยังวะขอของหน่อยนะเพื่อนนะ ขอยืมปืนเล่นด้วย โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนยิงมา คนเยอะมากแถวนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวเราซื้อปืนเล่นเลยดีกว่าครับเพื่อนๆซื้อแค่ เอส เอ็ม จี เนาะ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวหาเก็บ perk จากศพเอานะเพื่อนๆมีคนเข้าวงมาปะ มันจะไม่มีนะโอเค
Enemy counter U A V is active.
วิ ทิ้งเกาะทองไปทำไม
Resurgence has closed. No more second chances.
มีมีมีนี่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  เรียบร้อย <laughs> แม่ วิ่งตามกันเป็นหนังอินเดียเลยขอยืม perk หน่อย Fast Hand High Alert ของชอบ ปืนอะไรวะยืมปืนเล่นเลยแล้วกันเพื่อนๆ โอเค Lachmann นะครับเอ้ยไม่ใช่เต็มปัดวิ
Top ten.
เรียบร้อย ไอ้นี่ไม่มีเกาะเหรอไม่แบบยิงชุดเดียวแตกเลยวะ สงสัยไม่มีเกาะนะครับเพื่อนๆ แล้วใครเขายิงอยู่บนเรือวะน่ะ
Longbow three one, target acquired.
ไม่ใครมอง
Strike inbound.
เรียบร้อย
Enemy U A V overhead.
แล้วไม่ยอมลงจากเรือด้วยนะ สงสัยรักเรือลำนี้มากๆในวงยิงกัน เรียบร้อยโคตรแรงเลยว่ะเพื่อน วิ เรียบร้อยอีกศพสวย มีหน้ากากไหมอ่ะ มาขอหน้ากากหน่อยได้ไหม มันจะไม่มีนะครับ
Enemy U A V active.
เปิดอยู่อ่ะ เฮ้ยหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเพื่อนๆได้อยู่ได้อยู่ ใส่เกราะก่อนลืมใส่เกราะ <laughs> อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า นู่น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  โห คือจะเข้าไปรอในวงเลยว่างั้น
Hostile U A V in the area.
วงเพิ่งจะเริ่มขยับเองนะเพื่อนนะ มีหน้ากากเทพเหรอหรือยังไง ขอแตกนะ โอ้โหหน้ากากแตกแล้วมั้งนะเพื่อน เรียบร้อยนี่ก็ใจร้อนเกิน
No targets remain.
<laughs>
You earned the win.
โอเคได้แชมป์มาฝากกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเกมนี้เนาะเก็บไปทั้งหมดสิบสี่คิวนะครับ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับปืน Lachmann Shroud นะครับเพื่อนๆเป็น เอส เอ็ม จี Burst Mode ที่คิดคิดว่ามันยิงแรงมากๆเลยเนาะเพื่อนๆก็ลองไปแต่งเล่นกันดูเพื่อนๆคิดว่ามันยิงแรงเนาะแล้วก็ปืนยิงนิ่งด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิดได้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นปืนอะไรเนาะสำหรับคลิปนี้คิดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย